สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Better Talk นะครับรายการข่าวที่จะ วิเคราะห์เจาะลึกและให้ข้อมูลสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งในและต่างประเทศโดยทีมข่าวจากสำนักข่าว The Better นะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณวิษณุนุ่นทองและคุณกรกิจดิษฐานจากสำนักข่าว The Better ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับแม่วันนี้เนี่ยเรื่องของกัมพูชามันก็ยังจะต้องติดตามกันต่อเนื่องนะครับทั้งสองท่านและก็ดูเหมือนว่าความเกี่ยวข้อง กับประเทศมหาอำนาจนะครับทั้งจากสหรัฐอเมริกาและจีนเองเนี่ย มันค่อยๆปรากฏร่องรอยยังไงไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะให้คุณกรกิจ วิเคราะห์เรื่องนี้ให้เราฟังแล้วก็ช่วงที่สองนะครับการเมืองร้อนแรงถึงจุดพีคสุดแล้วครับ 29 สิงหาคมนี้แพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อได้หรือไม่หรือจะต้อง ยุติการปฏิบัติหน้าที่นะครับพ้นจากนายกรัฐมนตรีซึ่งจะมีผลต่อคณะรัฐมนตรีทั้งคณะด้วยเนี่ยมันจะไปยังทิศทางแบบไหนนะครับคุณทักษิณชินวัตร รอดไปแล้ว1คดีนะครับ112แต่ยังมีคดีชั้น14อีกเรื่องนี้ถามคนในประเทศไทยไม่มีใครรู้นอกจากคุณวิษณุนุ่นทองแต่ถ้าผู้ฟังอดใจสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปเริ่มที่ไทยกัมพูชาก่อนครับคุณกรกิจครับมันมีสัญญาณหรือมีการสังเกตจากหลายๆส่วนเลยนะครับสื่อทั้งนักวิเคราะห์ก็ตามว่าเอ๊ะ ไทยกัมพูชาที่ทะเลาะกันเนี่ย ที่ปะทะกันตามชายแดนมันมีมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาหรือจีนเข้ามามีความสัมพันธ์ยังไงบ้างครับคุณกรกิจ
มันเป็นข้อสังเกตครับส่วนใหญ่แล้วก็ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนอันเรื่องสหรัฐก่อนเรื่องสหรัฐ
ครับ
อันนี้เขาก็ตั้งสังเกตกันคนจีนนะครับแน่นอนว่าจีนจะต้องสังเกตเรื่องนี้เพราะว่าเป็นคนดูนอกเวทีจีนก็ต้องข้อสังเกตว่าโอ้สหรัฐน่าจะมาเข้ามาปั่นป่วน เรื่องนี้เพราะต้องการ rare earth แน่นอนนะครับซึ่งจีนก็ต้องการนะอย่างที่เราเคยทำรายงานไปว่า
ครับ อืม
โอ้มันน่าจะมี rare earth มหาศาลที่จังหวัดพระวิหารแล้วก็พรมแดนไทยรวมถึงน้ำมันกับก๊าซที่อ่าวไทย เรื่องนี้ทำให้จีนวิเคราะห์ว่าโอ้สหรัฐน่าจะเข้ามายุ่งย่ามกับการปะทะเรื่องนี้นะครับ และน่าจะเป็นคนบงการด้วยอันนี้ตั้งข้อสงสัยฉะนั้นนะครับจากจีน
ครับ
ก็เพราะว่าต้องการทรัพยากรเรื่องนี้เป็นแค่การตั้งข้อสังเกตแต่ผมให้คนไทย ลองติดตามดูก็แล้วกันนะครับว่ามหาอำนาจเนี่ยเขามายุ่งสองประเทศเนี้ยนะฮะไทยกับกัมพูชาเนี่ยเขาไม่ได้มายุ่งเพราะว่า มันไม่มีผลประโยชน์อะไรนะครับทุกอย่างเป็นการลงทุนหมดโดยเฉพาะรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามองอะไรเป็นรูปธรรมทั้งนั้นนะครับไม่ได้ว่ามองโดยหลักการนะหลักการพวกประชาธิปไตยสันติภาพอะไรพวกนี้เป็นแค่
อืม
เครื่องอำพรางเจตนาที่แท้จริงทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ส่วนจีนเนี่ยนะ
อืม ครับก็
ต้องวิเคราะห์อย่างนี้
เห็นด้วยเห็นด้วย
ครับ
เห็นด้วยกับคุณกรกฤตผมขอนิดนึงก็คือว่าเรื่องของ ทรัพยากรธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นแร่ earth ที่เราก็ยังงงๆกันอยู่นะคุณกรกฤตว่าตกลงมันมีอยู่ในแผ่นดินไทยกับกัมพูชาจริงไหมแต่ในอ่าวไทยเนี่ยแหล่งก๊าซเนี่ยที่บอกว่ามูลค่าเป็นล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ย
ครับ
มันมีข้อน่าสงสัยอยู่อย่างหนึ่งก็เหมือนกันครับว่าคุณ กรกฤตคุณวิศรุตสังเกตไหมครับก่อนหน้านี้เนี่ยไทยเราเนี่ยได้มีการ เปิดประมูลสัมปทานนะครับสัมปทาน การขุดเจาะแหล่งก๊าซในอ่าวไทยเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีหลายบริษัทรวมทั้งเชฟรอนนะครับเชฟรอนนี่เป็นขาใหญ่ของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าเมื่อสัก2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเปิดประมูลรอบใหม่แล้วก็ปตทสผของเราเนี่ยแหละครับ คุณกรกฤตครับคุณวิศรุครับ
ครับ
ได้รับสัมปทานกวาดเรียบเลยนะครับสัมปทานใหม่ทั้งหมดทุกแหล่งเนี่ยมาเป็นของปตทสผ ส่วนเชฟรอนก็ยังมีอยู่บางส่วนแต่ก็ค่อนข้างจะเหลือน้อยลงอันนี้เป็นข้อสังเกตส่วนตัวของผมนะ
อืม
ว่าถ้าเกิดเรื่องของอ่าวเนี่ยสหรัฐจะเข้ามาเนี่ยแน่นอนเชฟรอนทุกคนก็รู้ว่ามีความสัมพันธ์กับรัฐบาลสหรัฐมาทุกๆยุคทุกสมัยนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตหนึ่งของผมนะครับคุณกรกิจไม่แน่ใจคุณกรกิจเห็นว่าต่างชาติมองประเด็นนี้ด้วยไหมครับ
ครับ ครับ คือเรื่องน้ำมันกับเรื่องพลังงานดีกว่าในอ่าวไทยนะครับกัมพูชาเนี่ยพยายามจะพัฒนา เป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศมา ช่วงประมาณสัก 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับโดยเชิญสิงคโปร์เข้าไปช่วยนะครับแต่ว่าล้มเหลวนะครับพังพินาศการพัฒนาเรื่องนี้ถือว่า
อืม
พอสไปหยุดไปนะครับในกัมพูชาระยะหลังก็ไม่ได้มีการติดตามนะอย่างไรก็ตามในสิ่งที่กัมพูชาต้องการมาตลอดก็คือส่วนแบ่งในอ่าวไทย
ครับ
ส่วนเรื่อง rare earth เนี่ยนะครับ มี รายงานของ สถาบันต่างประเทศบางแห่งแล้วก็การอ้างจากแหล่งของจีนซึ่งอ้างกรมธรณีวิทยาของกัมพูชาว่ามีนะครับแต่ผมคิดว่าคนที่สนใจ rare earth มากๆเนี่ยก็น่าจะเป็นจีนอยู่ตอนนี้เพราะว่าจีนเนี่ยลงทุนกับการทำเหมืองทั้งเหมืองที่ถูกกฎหมายและเหมืองเถื่อนนะครับคือเหมืองเถื่อนที่ทำโดยจีนคนจีนในกัมพูชานี่มีเยอะนะครับโดยในจังหวัดพระวิหารเนี่ยนอกจากจะมี
ครับ
rare earth แล้วนะครับทองคำก็มีมากนะครับที่จังหวัดพระวิหารแล้วก็มีข่าวว่า คนจีนก็ไปทำธุรกิจจีนเทาทำเหมืองนะครับสรุปตอนนี้กัมพูชาไม่ได้มีแค่สแกมเมอร์จีนเทานะครับ มีเหมืองจีนเทาด้วยโดยอยู่ในพื้นที่จังหวัดพระวิหารบ้างอยู่ในมณฑลคีรีบ้างนะซึ่งเป็น
ครับ
พื้นที่ที่ไม่ค่อยมีคนอยู่นะครับเป็นพื้นที่ที่มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์แต่ก็มีแร่ธาตุเยอะแยะนะอาจจะจุดนี้ผมว่าจีนสนใจมากส่วนในอ่าวไทยเนี่ยเรื่องพลังงานผมว่า ฟังจากพี่วุฒิด้วยนะครับผมว่าไทยเนี่ยยึดที่มั่นได้พอสมควรแล้วผมคิดว่าก็เหลือต่อไปก็คือว่าจะต้องมาแบ่งกันหรือเปล่าถ้า MOU อยู่นะครับแต่ถ้า MOU ไม่อยู่นี่ผมก็ว่าต้องดูกันมวยยกต่อไปแล้วว่าจะทำยังไงนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าอันนี้ที่จะพูดก็คือ เรื่อง
ครับ
มหาอำนาจอีกรายก็คือจีนนะฮะจีนเนี่ยอย่างที่เรารู้กันอยู่นะฮะผมก็พูดคนแรกๆเลยแหละว่า กัมพูชาแปรพัก จากจีนไปคบสหรัฐนะครับแต่ว่าผมก็บอกไว้ด้วยว่าอย่าไปคิดว่าจีนจะลงโทษกัมพูชานะครับผมบอกไปหลายครั้งแล้วคือพอบอกตอนแรกปุ๊บคนก็รับรู้ก็บอกโอ้จีนจะต้องลงโทษกัมพูชาอย่างงู้นอย่างนี้จีนจะต้องเข้าข้างไทยนะครับปรากฏว่าจีนไม่เข้าข้างหรอกครับทุกวันนี้จีนก็ไม่เข้าข้างล่าสุดคุณมาเนตก็จะไปจีนนะครับ
ครับ
ไปประชุม
อืม
SCO นะครับก็คือการประชุมองค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้SCO เนี่ยนะครับมันเป็นองค์กรที่เป็นองค์กรต่อต้านสหรัฐอเมริกา สมาชิกส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศอิหร่าน รัสเซียประเทศในเอเชียกลางนะครับมีรวมเป็น10-20 ประเทศการประชุมครั้งนี้นะกัมพูชาก็เป็นสมาชิกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย คุณบาเนตเนี่ยก็ถือโอกาสนี้ ไปหาจีนนะครับไปหาเรื่องอะไรนี่ไม่ชัดเจนแต่ว่าเขาเนี่ยจะต้องไปประชุมอยู่แล้วนะแต่ก่อนไปประชุมเนี่ยฮุนมาเนตเนี่ยก็เขียนบทความร่ายยาวนะครับสรรเสริญเยินยอประเทศจีนใหญ่โตนะว่าเป็นมิตรที่แท้นะฮะให้ความช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจอย่างโน้นอย่างนี้นะครับและกัมพูชาก็ยึดมั่นในหลักการจีนเดียวอันนี้ยอจีนนะครับไปยอจีนว่าประเทศจีนเนี่ย
ครับ
มีหลักการอะไรนะหนึ่งประเทศสองระบบอะไรเนี่ยกัมพูชาก็เคารพ
ครับ
นับถือความเป็นเจ้าของจีนเหนือซินเจียงทิเบตอะไรพวกนี้ก็คือพยายามที่จะเลียจีนนะครับพูดตรงๆเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนกับที่วันเดียวกันเนี่ยมีข่าวว่าคนกัมพูชาต้องการจะเปลี่ยนชื่อทางหลวงเป็นชื่อของโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็คือตอนนี้กัมพูชาเนี่ยเลียสองแฉกเลยครับก็คือแฉกหนึ่งก็เลียสหรัฐอเมริกาอีกแฉกหนึ่งก็เลียจีนนะครับก็คือให้ผมวิเคราะห์ตอนนี้นะครับตอนนี้เนี่ย เจ้าสีหมุนีก็ไปที่ จีนด้วยนะครับทำให้คนจีนนักวิเคราะห์จีนบางคนก็รู้สึกทะแม่งทะแม่งว่าทำไมมากันสองคนเลยนะสีหมุนีเนี่ยเขาไปตรวจเช็คสุขภาพประจำปีนะครับ
ครับ
คนนี้ไม่ต้องไปสนใจครับไม่มี power ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับบางคนคิดสารตะไปนู่นเลยโอ้โหเจ้าเขมรหนีไปจีนแล้วมันจะต้องมีการยึดบัลลังก์สร้างราชวงศ์ใหม่โอ้ยอย่าไปคิดเป็นละครจีนเกินไปนะครับ คือกษัตริย์จีนกษัตริย์กัมพูชาเนี่ยมีไว้ตั้งเป็น สัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมอย่างนั้นอย่างนั้นไปนะครับ ฮุนเซนเนี่ยก็เหมือนตั๋งโต๊ะเหมือนโจโฉนะครับมีบารมีแต่ไม่สามารถที่จะเป็นกษัตริย์ได้นะเพราะว่าตั้งเลยเส้นนี้ไปนะครับก็จะโดนคนเขมรขยี้เอานะครับดังนั้นก็ตั้งเจ้าเขมรไว้เป็นเจเวตไว้อย่างนั้นนะฮะพอเจ้าเสียมุนีไปจีนปุ๊บคนก็คิดว่าโอ้มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีการยึดอำนาจมันไม่มีครับไม่มีเป็นเรื่องปกติก็ไปทุกปีนะครับไม่ต้องไปคิดมากแต่ที่ต้องดูเนี่ยคือคุณมาเนฟนะครับไปประชุมที่เซี่ยงไฮ้อ่ะไปประชุม
ครับ
ความร่วมมือที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยความร่วมมือเซี่ยงไฮ้เนี่ยมันสำคัญนะครับมันแสดงว่าหลังจากที่ฮุนมาเนตเลียทรัมป์เสร็จแล้วนะครับ
ครับ
ก็คือได้บรรลุเป้าหมายแล้วคือเอาทรัมป์นะเข้ามาเป็นกรรมการ แยกมวยระหว่างไทยกับกัมพูชา แล้วก็อาจจะใส่พานถวายรัฐบาลสหรัฐอะไรสักอย่างหลายอย่างเนี่ยแหละเรายังไม่รู้นะครับพอเสร็จจุดนั้นไปแล้วจุดต่อไปคือต้องไปเลียจีนก็คือตบหัวจีนแล้วต้องไปลูบหลังจีนนะครับพูดกันตรงๆเลยนะก็คือต้องใช้โอกาสนี้ดังนั้นก่อนที่ฮุนมาเนตจะบินไปจีนนะครับไม่กี่วันนี่แหละ เขาก็เขียนบทความอย่างที่ผมบอกอ่ะโอ้โหเฉลียจีนอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าจะทำได้เพราะหลังจากที่เราเห็นแล้วกัมพูชาเนี่ยก็โอ้โหลากจีนมากระซวกข้างหลังแบบไม่ยั้งเลยนะครับจนคนจีนนี่ไม่พอใจกันทั้งประเทศนะครับ
ครับ
จู่ๆฮุนมาเนตก็เขียนเยินยอจีนซะเป็นเทวดาเลยนะครับ สื่อจีนก็คือ China Daily นะครับสื่อทางการก็เอาไปลง ซึ่งเป็นสัญญาณว่าจีนก็ให้อภัยนะครับอย่างนี้เป็นสัญญาณชัดเจนว่าให้อภัยอย่างที่ผมบอกก็คือว่าจีนไม่สามารถเสียกัมพูชาได้แม้กัมพูชาจะแทงข้างหลังจีนจีนก็ไม่ยอมไม่อาจเสียหมากตัวนี้ไปนะครับเพราะเป็นหมากตัวสำคัญในยุทธศาสตร์อะไรครับยุทธศาสตร์แม่น้ำโขงของจีนจีนเนี่ยต้องการกัมพูชาเป็นทางออกแม่น้ำโขงนะครับดังนั้นจึงช่วยสร้างคลองฟูนันเตโชนะครับ ออกจากมณฑลยุนนานไล่มาจากลาวนะครับแล้วไปเข้ากัมพูชาแล้วก็ออก ที่กัมพูชานะครับไม่ได้ออกที่เวียดนามเพราะเวียดนามนี่คุมไม่ค่อยได้นะอันนี้นะเป็นเหตุสำคัญที่จีนเนี่ย
ครับ
ยอมกัมพูชาแม้มันจะเกเรขนาดไหนก็ตามนะครับแต่ว่าเสียกัมพูชาไม่ได้เพราะกัมพูชาเปรียบเสมือนปากประตูของแม่น้ำโขงที่เชื่อมต่อไปยังหลังบ้านของจีนจุดนี้นะครับผมจะบอกให้ฟังว่าเส้นทางแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นเหตุให้ฝรั่งเศสเข้ายึดอินโดจีนทั้งหมดมาแล้วนะครับเพราะฝรั่งเศสต้องการแม่น้ำโขงเข้าประตูหลังที่จีนจีนก็ทราบดีนะครับเพราะฝรั่งเศสเข้าไปถึงมณฑลยุนนานตอนนั้นจีนก็ระแวงมาตลอดว่าจะต้องปิดปากทางเข้านี้ให้ได้ต้องคุมตรงนี้ให้ได้นะครับอันนี้เป็นยุทธศาสตร์ที่มีอายุกว่า200ปีนะทุกวันนี้มันยังสำคัญอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยนะฝรั่งเศสก็ต้องการเขมรนั้นจึงยึดเขมรไปจากไทยนะครับ แล้ว จีนเนี่ยก็เสียเขมรไม่ได้แม้ว่าเขมรจะเชื้อเชิญสหรัฐอเมริกาเข้ามานะแต่ก็พยายามจะญาติดีด้วยนะครับอันนี้ก็เห็น ฮุนมาเนตก็เห็นทางนะครับว่าจีนก็คงไม่ ทำการลงโทษเราหรอกจึงเขียนพรรณนาความดีความชอบไปแล้วก็จะบินไปคุยกับจีนนะครับหลายคนก็จับตาว่าจะไปคุยกันเรื่องอะไรบางคนก็บอกว่าเดี๋ยวไปขอเงินจีนละมั้งซึ่งผมก็คิดว่าเป็นไปได้นะครับและคิดว่าจีนก็คงจะให้ด้วยแต่อาจจะดอกเบี้ยสูงมหาศาลนะครับเพราะตอนนี้เศรษฐกิจกัมพูชาก็ไม่สู้ดีนะครับ The Better ก็รายงานไปเมื่อเช้าว่าเศรษฐกิจกัมพูชานี่ดีนะครับแต่โปรดสังเกตว่าเป็นสื่อจากกัมพูชารายงานเท่านั้นนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจของกัมพูชามักจะ
อืม
make up กันขึ้นมานะครับแต่งกันขึ้นมานะครับไม่ค่อยที่จะเชื่อถือได้นะดังนั้นที่บอกว่าทุนสำรองเหลือเท่านู้นเท่านี้ GDP จะขึ้นเท่านู้นเท่านี้นะครับเชื่อว่าฟังหูไว้หูนะครับอันนั้นมันเป็นโฆษณาชวนเชื่ออย่างที่สื่อกัมพูชาชอบเล่นข่าว fake news นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะที่ผมคิดว่าเชื่อถือไม่ได้เช่นกันต้องรอดูกันต่อไปนะครับเอาละครับอันนี้ก็เป็นลักษณะการดำเนินการของกัมพูชาก็คือเล่นการทูตลิ้นสองแฉกนะเลียข้างหนึ่งอเมริกาเลียข้างหนึ่งจีนนะครับประเทศไทยดูไว้ให้ดีนะครับมันจะ ประเทศไทยจะ ได้หวยอะไรเนี่ยเพราะว่าการพูดของกัมพูชานี่ระวังให้ดีนะครับเราเล่นเกม เป็นลูกรักของมหาอำนาจอย่างนี้ไทยก็ลำบากอยู่พอสมควร
อืมก็ฟังดูน่าตกใจอยู่เหมือนกันนะครับคุณกรกิจว่าเอ๊ะจีนนี่ มันต้องกลืนเลือดกันเลยหรือเปล่าถึงให้คุณมาเน็ตไปพบได้ถึงแม้มันจะเป็นวาระที่กำหนดไว้ก็ตาม แล้วสิ่งที่เห็นประจักษ์ชัดอยู่ก็คือว่าการที่คุณมาเน็ตก็ไปดึงโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาเนี่ย แม่รัฐบาลจีนผมว่าสีจิ้นผิงก็น่าจะ อึดอัดอยู่มากพอสมควรนะแต่อย่างที่คุณกรกิจบอกว่าเสียกัมพูชาไปก็ไม่ได้
ครับ
จะ
ครับ
ไว้วางใจ100%ก็ไม่ได้อีกนะครับนี่มันเป็นการเมืองระหว่างประเทศนี่ชั้นไหนกันนะเนี่ยนะคุณกรกิจการเมืองระหว่างประเทศที่แบบ
ครับ คือกัม
ครับล้ำลึกมากครับ
ครับ มันไม่ล้ำลึกกับพี่วุฒิคือมันเหมือนจะลึกนะครับคือลักษณะนี้ประเทศไทยก็ทำได้แต่ว่ามันจะทำให้เสียดุลยภาพในการเมืองของภูมิภาค
ครับ
อย่างแรกคือเพื่อนบ้านร่วมภูมิภาคจะคอมเมนต์เราเอานะครับทำอย่างเงี้ย <coughs> นะครับเพราะว่าเป็นการเลือกตั้งเนี่ยคือไปเชื้อเชิญมหาอำนาจมาตะลุยกันในดินแดนของเรานะครับเรื่องนี้เนี่ยกัมพูชาเนี่ยจะทำให้เพื่อนบ้านเนี่ย
อืม
เกลียดชังนะพูดง่ายๆเลยนะครับ
ครับ
ประการที่สองเนี่ยการพูดแบบนี้มันไม่ใช่ชั้นเชิงที่ลึกซึ้งอะไรนะครับก็คือเอา
อืม
มหาอำนาจมาถ่วงดุลกันเลียฝั่งโน้นทีเลียฝั่งนี้ทีนะครับคือวิธีการอย่างเงี้ยมันไม่ใช่การถ่วงดุลด้วยซ้ำไปแต่มันเป็นการสอพลอนะครับโดย
<chuckles>
เอาศักดิ์ศรีของตัวเองไว้เนี่ยไปวางบนพื้นแล้วถวายให้เขานะมันไม่ใช่การถ่วงดุลแบบประเทศไทยหรือประเทศอื่นเขาทำก็คือเมื่อก่อนในไทยก็ใช้วิธีอย่างนี้ครับถ่วงประเทศ
ครับ อืม
A แล้วก็เอาประเทศ B เนี่ยเข้ามากันไว้นะครับ
ครับ
เพื่อความอยู่รอดของประเทศเรานะในขณะที่เพื่อนบ้านทั้งหมดจะตกเป็นอาณานิคมแล้วสถานการณ์มันต่างกันนะครับขณะที่ตอนนี้อาเซียนเนี่ยต้องการความเป็นกลางนะครับต้องการสภาพที่ไม่ต้องการมหาอำนาจอะไรมายุ่งนะปรากฏว่ากัมพูชาดึงมาทั้งหมดเลยไว้ที่ตัวเอง
อืม ครับ
คือเป็นลักษณะที่กัมพูชาทำตลอดก็คือว่าไม่เห็นหัวประเทศอื่นในอาเซียนเอาตัวกูรอดประเทศเดียวนะครับอย่างเช่นกัมพูชาเนี่ยเคยเอียงจีนอย่างรุนแรงเลยนะอย่างหนักมากจนการประชุมอาเซียนแทบล่มมาแล้วนะครับแล้วก็มีนักวิชาการก็ชี้ว่าไอ้การประชุมในอาเซียนต่างๆเนี่ยนะที่ปักกิ่งเขารู้หมดเพราะว่าฮุนเซนปีกาคาบข่าวไปบอกตลอดเวลานะครับเราก็จะเห็นความจงรักภักดีของ
อืม ครับ
รัฐบาลตระกูลฮุนต่อรัฐบาลปักกิ่งมาโดยตลอดนะครับดังนั้นผมว่าทางจีนเขาก็เห็นว่าไอ้พวกนี้มันใช้งานได้นะครับต่อให้มันเล่นไม่ซื่อนะเราก็น่าจะปราบปรามมันได้ดังนั้นผมเชื่อว่าจีนเนี่ยนะครับตั้งแต่สมัยเขมรแดงแล้วก็เล่นกับการเมืองเขมรแล้วก็ไม่รู้จักจำนะครับก็โดนเขมรหักหลังมาหลายครั้งแต่ก็เพราะว่าอย่างที่ผมบอกก็คือจีนไม่สามารถเสียกัมพูชาได้เพราะเป็นยุทธศาสตร์สำคัญผมก็คิดว่ากัมพูชาก็รู้ตัวดีว่าเรามีแต้มต่อเรื่องนี้นะครับเพราะว่าจีนก็ต้องการทางออกทะเลทางแม่น้ำโขงต้องการคุมแม่น้ำโขงทั้งสายนะพูดง่ายๆนะครับ ดังนั้นกัมพูชาก็รู้จุดนี้ก็จะใช้จุดนี้นะต่อรองกับจีนไอ้คลองฟูนันเตโชที่ขุดเสร็จแหล่ไม่เสร็จแหล่สักทีเนี่ยมีคอร์รัปชันอย่างนู้นอย่างนี้ผมว่ากัมพูชาเนี่ยเอาไว้ใช้เป็นแต้มต่ออย่างหนึ่งนะเพราะรู้ว่าจีนต้องการจุดนี้มากนะดังนั้นเนี่ยผมก็ หวังไว้ที่จีนนะ <laughs> ไม่อยากเรียกว่าหวังเลย
ครับ
ผมก็ดูที่จีน จีนเนี่ย ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะคือไม่ลงโทษนะแต่ว่าจีนอาจจะใช้มาตรการอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันจะทำให้กัมพูชาเนี่ย
ครับ
สูญเสียอะไรที่มันร้ายแรงต่อไปนะครับอย่างเช่น สิ่งที่เราเผชิญกันอยู่ตอนนี้นะครับมันเป็น hybrid warfare หรือว่าสงครามลูกผสมซึ่งมีส่วนหนึ่งก็คือสงครามเศรษฐกิจนะครับจีนเนี่ยไม่ลงโทษกัมพูชาโดยตรงแต่ให้รอดูไว้ว่าจีนอาจจะเล่นงานกัมพูชาในรูปแบบที่กัมพูชาจะสิ้นชาติโดยไม่รู้ตัวสิ่งที่กัมพูชาต้องการตอนนี้คือเงินและสิ่งที่กัมพูชาไปเลียสหรัฐมาเนี่ยนะครับมันทำให้กัมพูชาเนี่ยนอกจากจะเสียเงินเรื่องการค้าแล้วนะยังไม่ได้ความช่วยเหลือด้านการเงินกับสหรัฐกลับมาด้วยสหรัฐยังตัด
ครับ
USAID นะ USAID ของกัมพูชาไปดังนั้นในทุนเดียวที่กัมพูชาเหลืออยู่คือจีนนะครับ ดังนั้นคุณมาเนตไปปักกิ่งครั้งนี้ไปขอเงินแน่นอนนะแต่เงื่อนไขการได้เงินมาเนี่ยนะครับต้องดูให้ดีนะครับว่ามันอาจจะนำไปสู่การที่กัมพูชาเนี่ยอาจจะถูกจีนควบคุมอย่างหนักแน่นขึ้นจนกระทั่งไม่สามารถที่จะทำอะไรที่มันเกเรเก่งเมื่อไรเกเรนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้นโยบายการต่างประเทศของจีนสั่นคลอนได้อีกนะนี่คือ Hybrid Warfare นะซึ่งจีนอาจจะใช้กับกัมพูชาได้นะเราต้องดูต่อไปนะครับว่าไอมาตรการที่จีนจะใช้นี่คืออะไรมากอย่าไปเรียกว่าการลงโทษนะครับเพราะจีนไม่ลงโทษแต่จีนก็จะ
ครับ
น่าจะปักหมุดสักอย่างเนี่ยที่กลางอกกัมพูชาเนี่ย
อืม
ให้มันแน่นขึ้นมานะขยับตัวไม่ได้นะครับเราดูกันต่อไป
ครับ อืมก็โดยที่ในโลกเราเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่คบยากที่สุดนะ เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ว่าคบกับชาติไหนก็ตามเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทั้งนั้นนะครับที่ผ่านมาเราอาจจะเข้าใจว่าสหรัฐอเมริกาเป็นพี่ใหญ่คอยช่วยเหลือแต่เบื้องหลังเนี่ยผมฟังมาหลายรัฐบาลแล้วเราได้จากอเมริกามา100แต่เราต้องเสียกลับไปเป็นพันเกือบทุกเรื่องนะครับแล้วก็
ครับ อืม
สหรัฐอเมริกาเองเนี่ยไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ การเมืองในประเทศไหนโดยที่ไม่มีผลประโยชน์ตอบแทนหลายเท่าทวีคูณนะครับก็น่าสนใจอยู่นะคุณกรกิจแต่ว่าสิ่งที่
ครับ
มันชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือว่าทุกคนก็รู้ว่าสหรัฐก็ไม่ได้จริงใจกับกัมพูชา
ครับ
กัมพูชาก็ไม่ได้จริงใจกับสหรัฐหรอกก็เป็นปัญหาที่มีเอื้อประโยชน์กันไปแต่ว่าจีนเนี่ยดูเหมือนจะจริงใจกับกัมพูชามาตลอดนะแต่ครั้งนี้กัมพูชาแสดงให้เห็นแล้วว่ากัมพูชาเป็นคนที่เรียกว่าปินป้อนมาตลอดนะแล้วก็
ครับ ครับ
คบไม่ได้
ครับ พบไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่คุณกรกิจบอกก็น่าสนใจมากนะครับว่าสิ่งที่จีนจะมีมาตรการอะไรออกมาเพื่อกำราบกัมพูชาไว้บ้างนะแต่อย่าง
ผมคิดว่าอย่างนี้ครับพี่วศ ว่า อาจจะมีการทำให้กัมพูชาเนี่ย เป็นทาสทางการเงินทางเศรษฐกิจของจีนมากขึ้น
ครับ
ครับต้องใช้คำนี้แม้ว่าจีนจะไม่ชอบคำนี้ก็ตาม
อืม
<coughs> ว่า
ครับ
ประเทศนี้เป็นลูกหนี้จีนอย่างงู้นอย่างนี้แต่ผมเชื่อว่าสิ่งเดียวที่จะกำราบกัมพูชาได้คือทำให้กัมพูชาเป็นทาสทางเศรษฐกิจต่อจีนแบบที่ขยับตัวไม่ได้แล้วจากนั้นจีนก็สามารถบงการนะชี้นำนะควบคุมกัมพูชาเพราะเห็นแล้วว่ากัมพูชานี้
ครับ อืม ครับ
ไม่อยู่กับร่องกับรอยนะครับคือไทยเนี่ยก็เป็นประเทศที่คล้อยตามจีนนะครับพูดกันตรงๆเลยนะสิ่งที่จีนเนี่ยลำบากใจก็คือว่าโอ้โหกัมพูชามาทะเลาะกับไทยอย่างนี้มันทำให้เพื่อนที่ดีมันแตกแยกกันทำให้นโยบายของจีน
อือฮึ ครับ อื
มีปัญหาทั้งสองประเทศนะฮะดังนั้นวิธีการที่จะคุมได้ง่ายที่สุดก็คือ
ม
ไป ขมวดกัมพูชาไว้ด้วยกำมือซะนะส่วนประเทศไทยนี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ต้องไปใช้มาตรการรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับกัมพูชาเนี่ยนะครับถ้าไม่คุมให้ดีเนี่ยผมว่าจีนเดี๋ยวจะมีปัญหาในอนาคต
อืม แม่ก็พูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะครับทุกคนมองออกว่ากัมพูชาเนี่ยประสบปัญหาแน่นอนเพราะว่าโดย เรียกว่าผลิตภาพของประเทศกัมพูชาเนี่ยมันมองไม่เห็นเลยนะว่า มีสินค้าหรือมีอะไรที่จะส่งออกหรือการท่องเที่ยวที่จะบูมได้แต่ปรากฏว่าการทำสงครามกับไทยต้องบอกว่าการปะทะกันชายแดนเนี่ยก็ใช้เงินเยอะมากพอสมควรนะก็ไม่รู้ไปเอาเงินมาจากไหนอันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตส่วนตัว
ครับ
ของผมอะนะครับคุณกรกฤตคุณวิษณุ
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเฝ้าอีกอันหนึ่งก็คือว่าแล้วข่าววันเนี้ย ผมมาอ่านจากที่คุณกรกฤตเขียนใน The Better นะครับว่ากัมพูชาเนี่ยเศรษฐกิจ ทุนสำรองโตขึ้น10กว่าเปอร์เซ็นต์มีเงินสำหรับซื้อของหรือว่านำเข้าเนี่ย 7.5 เดือนนะครับแล้วก็ GDP เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยจะถึง2แหล่ไม่ถึงแหล่อยู่เนี่ย 1.9 หรือ2หรือ แต่กัมพูชาเขาแถลงข่าวมาว่าเขาจะ GDP ก็จะโต 5.2 เนี่ยทำไมเขากล้าโกหกคนทั้งโลกขนาดนี้ครับคุณกรกฤต
คือเรื่องนี้การ make ตัวเลขขึ้นมาเนี่ยแม้แต่จีนก็ถูกกล่าวหามาโดยตลอดนะครับว่า make ตัวเลขขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ มีจุดประสงค์ทางเศรษฐกิจก็คือหนึ่งทำให้บรรยากาศการลงทุนมันดีสองเพื่อที่จะ บงการทางการเงินได้อย่างที่สหรัฐอเมริกาเคยกล่าวหาจีนมาโดยตลอดนะครับจนเป็นเหตุสงครามการค้าแน่นอนครับกัมพูชาดูตัวอย่างลูกพี่นะครับว่าการ make ตัวเลขเนี่ยมันทำได้นะครับ
<laughs>
กับประเทศกัมพูชาเนี่ยอย่างแรกก็คือปัจจัยที่มัน make ตัวเลขได้คือเนี่ยไอ้ตัวเลขพวกนี้อาจจะเกิด เอามาก่อนที่เกิดสงครามแน่นอนนะครับมันไม่ได้พิจารณาถึงเหตุการณ์ในอนาคตข้างหน้าคือตรงกันข้ามกับประเทศไทยเนี่ยตัวเลขทั้งมวลเนี่ยจะไปมองข้างหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกัมพูชาเนี่ยก็จะเอาตัวเลขดีๆนะที่เกิดมาแล้วเนี่ยเพื่อมาปั้นให้
ครับ
คนรู้สึกว่าประเทศนี้ยังปกติอยู่นะครับข่าวทั้งหมดที่ออกจากกัมพูชานะครับทั้งเศรษฐกิจการเมืองสังคมล้วนแต่เป็นข่าวดี
อืม อืม
นะหนึ่งก็คือให้ประชาชนหลงละเมอหรือว่าประเทศตัวเองไม่มีอะไรสองเพื่อจะหลอกคนข้างนอกว่ากัมพูชายังปกติเข้ามาลงทุนเข้ามาเที่ยวสินะฮะคุณลองหลงไปเที่ยวตอนนี้นะครับนอกจากค่าครองชีพจะสูงสุดๆแล้วนะครับยังอันตรายสุดๆด้วยนะครับคนเต็มไปหมดนะอันนั้น
ครับ ฮะ
ประเทศไทยเป็นยังไงเรารู้ตัวเราดีแต่คนเขมรไม่รู้ตัวนะครับว่าตัวเองกำลังเดินไปที่นรก
ครับ อืม ครับแหมนั่นก็เป็นมุมมองของทีมข่าวเราที่มองกับสถานการณ์ไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ฟังครับแต่ว่าแม่กลับมาเรื่องของในประเทศไทยครับร้อนแน่นอนนะครับชี้เป็นชี้ตายกันและ29 สิงหานะครับคุณวิษณุ เอาสักนิดนึงก่อนจะไปช่วงที่2เนี่ยคุณวิษณุเอาสั้นๆนิดนึงสิว่าตอนนี้การเมืองเขา
ครับ
คิดเขาลุ้นอะไรกันอยู่บ้างครับเนี่ย
ก็ชัดเจนนะครับว่ามันต้องลุ้นวันที่ 29 นั่นแหละครับว่า ถ้าคุณแพทองธาร ไม่รอดมาเนี่ย ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ครับ
จะเป็น
ผม เดี๋ยวนะผมถามคุณวิษณุใหม่เอางี้ผมอาจจะถามไม่ดีตอนนี้เขารอดกับไม่รอดเนี่ยอันไหนเขาให้น้ำหนักกันมากกว่ากันครับนักสังเกตการณ์ทางการเมืองเนี่ย
ครับ ก็ไม่รอดมากกว่าแต่ก็มีคะแนนกระเตื้องขึ้นมา
อ่า ครับนั่นแหละครับท่านผู้ฟังครับ
ไม่รอด ครับ
จะรอดหรือไม่รอดด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกกันทุกแง่มุมเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ท่านผู้ฟังครับต้องขออนุญาตพักสักครู่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาแป๊บเดียวครับ